สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะครับ มาครั้งนี้เป็นรอบที่สี่จะถ่ายในแต่ละส่วนให้ชมนะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปองค์แรกๆนะ ที่ถ้าสังเกตนะครับ ข้างบนเหมือนแตกอ้าขึ้นมามากกว่าเดิม เป็นพระพุทธรูปองค์แรกที่วัดภูม่านฟ้านะ ส่วน อาคารหลังนี้ มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า พี่คนนั้นมารยาทดีอย่าง เขาหนีจากสวนโน้นเดินออกไปทางด้านหลังปราสาทไปดูดบุหรี่ <laughs> ในวัดนั่นแหละครับ เดินออกนอกวัดไปสูบคงไม่ไหวมันไกลวัดกว่า โน้นเขาหนีไปไกลเลย เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอาคารหลังแรกนะครับ ที่ ที่สร้างนะ แต่มีกระจกเหมือนรูปหัวลำโพงนะ แล้วก็มีแต่เลสข้างบน อันนี้ ถ้าไปดู ตาม ที่เก่าๆเขาก็บอกว่าเป็น ที่เก็บคัมภีร์เกี่ยวกับ สมุดการเรียน ของสมัยนั้นนะฮะ อันนี้ก็ทำจำลองมาก็คือที่เก็บคัมภีร์เก็บสมุดนั่นเลยครับ ที่ทำเลียนแบบขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ตรงนี้ผมไม่เคยขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างในว่า เป็นยังไง นี่ตรงนี้ก็มีสระบัวนะครับ นี่ครับตามเสาก็ยังจะมีการแกะสลักอยู่นะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ห้าม กรุณาให้ถอดรองเท้านะครับ ถ้าจะขึ้นไปเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ อ่ะที่วาง อันนี้มีสมัยใหม่นะครับ หินอ่อนร่วมด้วย อันนี้คืออาคารหลังแรก เนี่ย หินขนาดนี้ช้างก็เอาไม่ขึ้นครับ ดูก้อนหินนี่พี่น้อง เนี่ย ความต่างที่แรกผมก็ไม่ดูตามม้าตาเรือ เขาก็บอกว่า หินมันก้อนใหญ่กว่ากันนะตาไม่ดูก็ว่าผมนะ อันนี้เหมือน จะมีการแกะสลัก ไงก็ยังไม่เสร็จดีสักสักที่นะครับ เนื่องเนื่องจาก จะทำไว้ปะปลายข้างบนมีรูป ก็เหมือนสมัยเก่าครับ การสร้าง รูปแบบฝรั่ง ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดนะครับ แต่หลายจุดเลยผมมารอบนี้ผมเห็นกล้องวงจรปิดนะครับ มารอบก่อนไม่มี อ่าผม ผมมีน้อยก็ทำน้อยเนาะ ก็ นี่เป็น เมื่อก่อนตรงนี้มันมันเป็นหลุมนะครับตรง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 ที่บาทอยู่มาครั้งแรกตรงนี้เป็นหลุมตรงนี้ปิดเรียบร้อยแล้ว ดูใกล้ๆไม่เคยขึ้นมา ขึ้นมาครั้งหนึ่งก็ครั้งแรกนะ มันจะไม่เหมือนนี้เนี่ย ความแตกต่างก็มีไปเรื่อย ตาม ตามข้างของก้อนหินก็จะมีพระพุทธรูปอย่างเงี้ย เก่าไปอีกพันปีก็จะเป็นของเก่าเหมือนกันเลยครับนี่เห็นหน้า มีพระพุทธรูปขององค์เทพต่างๆเหมือนกัน นะฮะ เนี่ยแต่ละต้นก็ยังจะตามมาแกะสลักนะครับ เขาถึงบอกว่าไม่ให้รบกวนช่างหินมันบิ่นแล้วมันมันฉาบเอาไปไม่ได้เนี่ย เนี่ย งานศิลป์ศิลป์แบบสุดๆต้นนี้ไม่มีรอยบิ่นเลย นะครับ อันนี้ก็ไม่มีตัวไหนบิ่น นี่มีรอยบิ่นเขาปะไว้นี่เห็นไหมครับ นี่ ดูดีมีรอยปะเห็นไหม มันก็ทำยากอยู่ เนี่ยเขาถึงบอกไม่ให้รบกวนช่างแมนบอแมนบอ เดี๋ยวผมจะพาเดินออกข้างนอก นักท่องเที่ยวก็มา กันเรื่อยๆครับ ข้างบนปราสาทตรงโน้นตอนนี้น่าจะขึ้นเดินได้แล้วครับมาทุกปีมันร้อน มันร้อนเดินไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบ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 วัดนะครับ สร้างหมู่ อันนี้ก็จะมีความหมาย ทางเดินขึ้นไป สำหรับทางเดินตรงนี้ ถึงไปตรงนั้นก็ขาดตอนมันก็คือลัดสนามผมว่าเขาให้เดินตรงนี้ ทางเดินจากทางโน้นมามี นี่ได้เดินลัด นี่เป็นพระพุทธรูปที่แกะ น่าจะรุ่นแรกๆ <laughs> เนี่ยนำหินก้อนใหญ่ขึ้นไป เรียงกัน ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ทางนั้นก็มีการก่อสร้าง ครั้งที่แล้วผมมา ผมได้ถ่ายให้ดู ตอนรถเข็นยกหินก้อน นั่นแหละครับ ก้อนที่ท่านกำลังแกะสลักอยู่นะ ขึ้นไปแกะป๊อกๆอย่างเงี้ย อ่ายกขึ้นแล้วก็ตามไปแกะสลัก เพื่อให้เป็นรูปทรงรูปร่าง <laughs> สมัยก่อนมันก็ไม่มีรถยกรถเครนแบบนี้เนาะ การก่อสร้างแต่ละครั้งก็น่าจะลำบากกว่าสมัยนี้เยอะ ผมมาวันนี้ได้มาตอนเย็น ลมเย็นดีมาก ชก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  ก็ วัดใหญ่ๆดังๆตอนนี้ก็มีข่าวนะ ทางนครปฐมก็มี ทางสารคามก็ดังๆก็มีไม่รู้ว่า คนก็ ผมก็ไม่รู้นะครับ สร้างขนาดนั้นยังบอกว่าไปเอาเป็นที่ฟอกเงิน ถามว่าตัวเองที่บอกว่าเขาฟอกเงินตัวเองทำบุญช่วยเขาหรือเปล่า ไปใส่ใครว่าเขาขนาดนั้น อันนี้ก็ไม่ต้องมาบูลลี่นะครับว่า ทางวัดภูมันฟ้าเอาเงินมาจากไหนไม่ต้องมาสืบเสาะ เขาก็มาจากนี่แหละครับนี่เนี่ยเนี่ย ที่ยืนอยู่นั้น ผมก็เห็นเขาใส่ตู้ทำบุญนะครับ เนี่ยก็มาจากพวกนี้แหละเก็บเล็กผสมน้อยบางคนเขารวยเขาก็มี จิตศรัทธาเขาก็บริจาคเยอะวัดภูม่านฟ้าเห็น พี่เห็นเขาเล่าให้ฟังนะคราวที่แล้วท่านไม่ให้แสดงตัวเป็นลูกศิษย์วัดภูม่านฟ้านะครับ คือ ลูกศิษย์วัดภูม่านฟ้าเดินสวนกันจะไม่รู้เลย คือประมาณนั้น อย่างวัดอื่นนี่ ไม่ค่ายกนะครับเนาะ เขาก็ใส่เสื้อกัลยาณมิตรอะไรแบบนี้ สายธรรมอะไรประมาณนั้นอ่า ก็คือแสดงตัวเป็นก็คือก็เรื่องดีนะไม่ได้ไปว่าเขา เขาก็ปฏิบัติดีกว่าเรานั่นแหละเขาเข้าวัดทุกวันอาทิตย์เป็นทำบุญอะไรเงี้ยก็คืออันนั้นคือแสดงตัวว่าเป็นญาติที่ทำสายเดียวกันลูกศิษย์ทางวัดเดียวกันอะไร วัดภูม่านฟ้าเห็น ที่มาคราวที่แล้วเขาบอกว่า ไม่ต้องแสดงตัวเป็นลูกศิษย์วัดภูม่านฟ้าเดินสวนกันยังจะไม่รู้เลยอะไรประมาณนั้น ผมก็ไม่ใช่ลูกศิษย์วัดภูม่านฟ้านะครับ ผมเข้าทุกวัด อันนี้ วัดภูม่านฟ้านะครับ ถ้าใครไม่เคยมาใครไม่เคยเห็นก็ดูครับ วันนี้ผมจะดูตะวันตกดินที่นี่ ส่วน ที่มาครั้งก่อนตรงนี้ไม่มีครับ ก็คือการลาดปูนนี้ผ่านไปไม่ถึงเดือนเห็นไหมครับ ก็เหมือนกับ เขาก็ทำไว้ ทำไปเรื่อยๆครับตรงนี้จะเป็นราวกำแพงฮะ ด้านในของศาสนสถานแน่ๆถ้าทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าดูมาจากตรงนี้ เป็นแล้วครับน่าจะเป็นฐานแบบเดียวกันทางเดิน เป็นปราสาทสามหลัง เนี่ย ส่วน ส่วนที่จะเข้าฐานด้านในก็ประมาณนั้น รถเขาก็มาเรื่อยๆ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคนเลี้ยงหรือเปล่าก้อนหินดูนะครับ เนี่ยมันเป็นสายเป็นแถวนี่ อันนี้โดมขาวๆนี่ก็ ในเขมรเห็นเยอะเคยเข้าไปเที่ยวในเขมร ก็ อันนี้ก็พระเนร <laughs> ท่านจีตาม มันต้องใช้ยานพาหนะประเภทนี้มันค่อยค่อยจะไปได้ทั่วถึง นี่ผมจะขึ้นดูสวนอีกที่หนึ่งนิดๆนะสวนเล็กๆที่เขาทำไว้ เป็นสวนอีกจุดหนึ่ง เผื่อใครไม่มีโอกาสมาก็ดูคลิปเนี่ย เพราะว่าคนคนหนึ่งมีเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะเดินทางไปโน่นมานี่ได้ทุกที่ก็เป็นไปไม่ได้ต่างคนต่างที่ต่างเวลาต่างที่อยู่ต่างอาศัย ต่างคนต่างเห็นวันเวลาเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันครับ แต่ว่าจะให้ไปเห็นสิ่งเดียวกันพร้อมกันอยู่ที่เดียวกันทุกที่เป็นไปไม่ได้ ก็เหมือนผม ก็ ที่ไหนผมไปไม่ได้ที่ไหนสวยผมก็ดูคลิปของคนอื่นเหมือนกัน อันนี้ก็เพื่อ ใครไม่เคยมา ก็ดูครับ วัดภูม่านฟ้านะฮะ ก็เหมือนจะเริ่มเปิดขึ้นเรื่อยๆใครอยากทำบุญก็เข้าไปดู บัญชีของวัดนะครับผมไม่แน่ใจว่าอะไรเขา คงไม่ให้แปะเพราะว่าก็ไม่กล้าแปะ กลัวมิจฉาชีพเข้ามาสวมรอย ก็เป็นส่วนอีกด้านนิดๆเล็ก ที่ท่านทำไว้ ครับ ส่วนด้านข้างของวัดอีกด้านนึง นี่ครับ ส่วนอีกด้านของวัดภูม่านฟ้า อันนี้จะเรียกว่าด้านหลังก็ได้นะครับมาทางสะพานนาคราชนะ จะมองเห็น มุมนี้ก็ สวยงาม ถ้ามองให้เป็นศิลป์สวยงามหลาย ครับ เป็นด้านข้าง อีกด้านหนึ่งของวัดภูม่านฟ้า มองไปไกลกอง ดินที่เป็นเทินนะตัวปราสาทองค์ใหญ่นะครับ ที่กำลังสร้าง ส่วนทางนู้นจะเป็นคลังที่เก็บ เสบียงครับประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งด้านหลังทางเข้า กับ ของวัดภูม่านฟ้าเดี๋ยวติดตามชม ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับประตูทางเข้า สะพานนาคราชเดี๋ยวผมจะ ใส่คลิปหนึ่งเพราะว่ามัน จะยาวเกินไป เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เข้ามาดูเรื่องราวขนาดนั้นนะ บางคนก็ เห็นภาพก็อยากตามมาอยากมาเที่ยวก็ก็มาครับที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ต่อไปตรงนี้จะเป็นฮับ หรือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์ไป เท่าที่ คำนวณก็น่าจะเป็นประมาณนั้น ก็รถนักท่องเที่ยวก็เข้าๆออกๆอย่างนี้ครับเหมือนกัน เขาก็มา ไม่รู้เขาจะ ถามอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สาธุ
อ้าวพี่สวัสดี มกทายกวัด
เจอหลวงพ่อยัง
ยัง ไม่กล้าเข้าไปหรอกถ้าท่านไม่ลงมา
แล้วจะอยู่กี่วัน
ผมว่าเดี๋ยวจะพี่บอกว่าให้มาถ่ายตอนเย็นมันสวยผมก็จะรอเย็น
ขึ้นไปบนภูลมอ่ะ
ครับ
แล้วก็พระอาทิตย์จะเริ่มตก
ครับ
นะสาธุ
นั่นแหละจะรอนั่นแหละ
แล้วจะมีบุญนี่เอง
<laughs>
วัดวัด
ครับ
สาธุ
ครับพี่สวัสดี พี่พี่มกทายกของวัดท่านจะเล่าเรื่องอรหังพุทโธกับอรหังสังฆังผมยังฟังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเจอบ่อยๆก็ทานเองเขาก็ เป็นลูกศิษย์วัดนะมั้งครับหมู่บ้านอยู่แถวนี้ก็มาช่วยทำงานงานวัดประมาณนั้นเกษียณแล้ว ถามครั้งที่แล้วแล้ว นี่ครับ ก็มีทั้งคนมาไม่เอาค่าแรงนะฮะ ก็เห็นคนงานสวนนั่นน่าจะค่าแรงนะ ที่เห็นไม่ค่าแรงแน่ๆก็คือพระ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ